นำท่านผู้ชมกลับมาที่ลานจอดรถของโรงแรมสยามพาราไดซ์นะครับอยู่ในซอยงามวงศ์วาน 51 เพื่อชมการถ่ายทอดสดศึก WBC สยามพาราไดซ์ส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่คู่ที่ 3 นะครับ เป็นการชกอุ่นเครื่องของไชโย ซีพีเฟรชมาร์ทนะครับนี่เป็นแชมป์เยาวชนรุ่นเล็กนะครับรุ่น 105 ปอนด์ของสภามวยโลก WBC คู่ชกนั้นเป็นนักชกไทยด้วยกันนะครับเพชรศักดาสุวรรณโชคเริ่มแล้วครับ
เรียนย้ำแฟนๆครับรายการใหญ่ต้อนรับปี60นะครับ25แล้วก็27ที่จังหวัดพิษณุโลกทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจะไปเจอกับแฟนมวยที่นั่นครับวันเฮง25 27นัดชิงชนะเลิศมวยรอบโตโยต้ามาราธอน
ก็เป็นสถานที่เดียวเป็นจังหวัดเดียวครับแต่ว่าจัด2รายการนะครับ25นั้นถือว่าเป็นแชมป์ใหญ่ของสภามวยโลก WBC ก็คือวันเฮงป้องกันแชมป์นะครับส่วน26พักผ่อนกัน1วันครับ27ชมโตโยต้ามาราธอนนัดชิงชนะเลิศแฟนมวยเชิญครับ
มาดูครับคู่ที่ 3 ถ้าเกิดว่าแฟนๆมวยไทยน่าจะรู้แหละครับสำหรับเจ้าไชโย ชกมวยไทยนี่ใช้ชื่อว่าไชโย Petchyindee อะคาเดมี่ครับพิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์นี่ท้าทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องแจ้งชื่อครับพร้อมจะมีเงินรางวัลพิเศษให้เยอะแยะเลยครับสำหรับไชโย ก็เนื่องจากว่าไม่มีตัวต่อยในเชิงมวยไทยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคนนี้ มองกันว่าน่าจะเป็นทายาทในรุ่น 105 ปอนด์ครับไม่ของวันเฮงก็ของน็อกเอาท์ CP Freshmart นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นนักชกที่เป็นในเชิงมวยไทยนี่เบอร์หนึ่งประเทศไทยแน่นอนครับแต่ตอนนี้มวยสากลก็ถือว่าเอามาสร้างสรรค์แล้วท่าทางจะไปได้ดีครับสำหรับไชโย
ก็ติดตามผลงานนะครับของเด็กคนนี้ไชโยชื่อดีครับ เป็นแชมป์แล้วนะครับแต่ว่าเป็นแชมป์เยาวชน
ก็เป็นการ
แชมป์ใหญ่ก็คือวันเฮงแหละครับวันเฮงไก่ย่าง5ดาวยิมของ
ครับ
CP ที่สร้างสรรค์ร่วมกับเพชรยินดีนั่นเองครับ
ก็เป็นการสร้างแผนงานแบบมีขั้นตอนมีลำดับนะครับทีมงานเพชรยินดี จากประตูมวยไทยก้าวมาสู่มวยสากลอาชีพ
ถือว่าแชมป์เยาวชน105 ปอนด์นะถือว่าเป็นบันไดขั้นแรก
ครับ
ที่จะก้าวไปสู่ รุ่นใหญ่นะครับ
เราเห็นไล่มาตั้งแต่แซมสันชัดเจ้าหนึ่งชัดชัยนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนครับก้าวเป็นแชมป์โลกสถาบันหลัก ขาดอยู่อย่างเดียวครับเสี่ยเนาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าขาดแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกเท่านั้นครับในค่าย
อนาคตไม่แน่นะครับ
อนาคตไม่แน่แล้วนะครับตอนนี้ทุ่มทุนสร้าง
เพราะว่ามีเพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วนะครับ
ที่จรัญ 34 แล้วนะครับ
ครับ
ใหญ่โตมโหฬารครับคุณยายทัศน์
น้องโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ดูแลอยู่ตอนนี้เพชรยินดี
กลับมาชมกันต่อนะครับ กับการถ่ายทอดสดใน วันนี้ ศุกร์ที่ 30 นะครับก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างยิ่งนะครับเริ่มตั้งแต่ คุณชายครับหม่อมราชวงศ์จิรคมกิติยากร ท่านพลตรีวิชัยสังประภัยพลตำรวจตรีประสบโชคพร้อมมูล
ครับ
คุณจำลองสิงโตงามคุณศิระเจนจาคะ พันตำรวจเอกดร.มณะเพาะช่วยคุณชยพัฒน์มหาวรสิทธิกุลคุณชูชีพตรีโภคาคุณสมพรแก้วรัศมีโชติและคุณกิจวัฒน์เดชสุรางคือ ผู้ที่เอ่ยนามไปนี้มีส่วนเป็นอย่างยิ่งสำหรับการจัดมวยในวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ สยามพาราไดซ์แห่งนี้งามวงศ์วาน51ครับสถานบันเทิงแบบครบวงจรครับแล้วก็ยังส่งเสริมเยาวชนในเรื่องของกีฬาหมัดมวยอีกด้วยนะครับ
อาหารพักผ่อนที่นี่ที่เดียวจบ
ครับฮะ
ขอบคุณนะครับคลองสวนภูรีสอร์ทอยุธยาครับเรียกว่าที่พักไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ท่านที่สนใจจะเช่าเต็นท์หรืออุปกรณ์จัดงานนะครับติดต่อที่ Talk of the Town ได้ครับ Organizer หาดใหญ่รับจัดงานทั่วราชอาณาจักรรวมถึงเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงศ์34ก็มีหนุ่มโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์คอยดูแลอยู่แต่ว่าตอนนี้ดูชัยโยครับยอดมวยรุ่นเล็ก
วันที่ 2 มกราคมนี้นะครับปีหน้าไม่กี่วันจะถึงแล้วครับ 2 มกราคมที่วัดเลียบบ้านไผ่นะครับตำบลบ้านไผ่จังหวัดสุรินทร์เขามีมวยการกุศลครับมวยศึกบวงสรวงหลวงปู่แพ่ง วันที่ 2 มกราคมนะครับชมฟรีครับของฟรีมาแล้ว
ติดตามนะครับบนเวทีนั้นชัยโยนะครับถ้าอย่างที่น้องบอลหรือว่าคุณสุทธิพงษ์เรียนไว้มวยไทยนั้นไม่มีตัวต่อกลอนแล้วนะครับตอนนี้หันมาสวมรองเท้าอาชีพ
โอ้ขึ้นมาเป็นต่อตลอดนะครับชัยโยนี่โหฝีมือล้วนๆเลยทีเดียวนี่แหละครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์เลยทีเดียวแล้วก็รับประกันเข้าศูนย์ซ่อมเครื่องยนต์ถึง8ปีนะครับจากเคมอเตอร์แล้วก็ CP เฟสมานะครับทั้งไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจิดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วย
และขอมวยครับวันนี้ถ้าเกิดยังชมมวยไม่จุใจครับเย็นนี้ครับเย็นนี้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับมีทั้งเจ้าเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องครับพบกับเพชรสองภาคศิษย์เจริญทรัพย์และคู่เอกครับลุงเพชรสอตะวันลุ่งพบกับเพชรสองคมศิษย์เจริญทรัพย์เป็นมวยรอบเมจิเงินล้านด้วยครับเย็นนี้ครับ 6 โมงเย็นที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตเรียนเชิญครับ
ก็ส่งท้ายปีเก่ากันนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณเล็กอาทิตยาสิริมัชชานะครับ จากมัชดาผ้าไหมครับปักธงชัยนครราชสีมา
ปลายยกนะครับ ยัง โอ้ย
โอ้ย หงายท้องลงไปเลยครับ
ตบซ้ายทีเดียวเต็มกระโดงคางครับ
โดนนับแล้วครับโดนนับ
ต้องนับแล้วครับ
7นับ8ไปแล้วครับ โอ้จะหมดยกอยู่แล้วนะครับ จะหมดยกแล้วครับ รอดไปครับ ภาพช้านะครับผลงานของ ไชโยครับ ปลายยกแล้วนะครับกำลังจะหมดเวลาโดนฮุกซ้ายครับ ตีลังกาเลยครับเนี่ยครับฮุกซ้ายโดนเฉียวๆเลยครับ แม่โดนทับแปะไปแล้วครับ ปลายยก เดี๋ยวชมกันต่อนะครับขอบคุณโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวเรียกว่ามาแรงแซงทุกรุ่นครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ประธานคณะผู้บริหารรวมทั้งดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ ผลิตภัณฑ์5ดาวครับเชิญครับ
มาลุ้นบนเวทีนะครับมาลุ้นยก3วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์21 สาขานึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์นะครับรับประกันเข้าศูนย์ซ่อมเครื่องยนต์ถึง 8 ปีไฮลักซ์รีโวนะครับไปจองได้เลยทีเดียวที่เคมอเตอร์แล้วก็ CP เฟสมาร์ทนะครับไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจิดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์
ติดตามครับยกที่3ปลายยก2โดนฮุกซ้ายขาลอยหล่นทั้งยืนครับทางด้านของเพชรศักดา
ไม่ท่านโดนลึกอาจจะถึง10เลยครับนี่ก็โดนเฉียดๆนะครับ
ครับ เอาคืนแล้วครับต้องตวงคะแนนคืนแล้วนะครับโดนไป1นับคุณสุทธิพงศ์
ครับ พูดถึงน้องโบ๊ทครับแฟนคลับถามเลยครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชมีโปรแกรมจัดมวยดีอีกเมื่อไหร่ในวันพฤหัสบดีที่ 5 มกราคมครับที่ราชดำเนินครั้งนี้เปลี่ยนชื่อศึกเป็นศึกเพชรยินดีนะครับโอ้ชุดเด็กวิเศษไปดูคู่เอกสถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพกับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ยังมีเจริญพรพบธีรธรรมกับดีเซเล็กววันชัยคู่ค้ำครับแพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่กับบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชระชัย
โอ้ยแกว่งแล้วครับแกว่งแล้ว แกว่งแล้วครับโอ้ไหวไหมครับเพชรศักดาไม่ไหวครับ
โอ้ กรรมการโบกมือเลยนะครับยืดเยื้ออาจจะอันตรายครับ
ขาล่างแกว่งนะครับ ขานั้นแกว่งเป็นลูกตุ้มนาฬิกาไปแล้วนะครับ
ครับก็เน้น
ยุติแล้วครับ ยุติไปแล้ว ไม่ไหวครับ มาเจอแชมป์หมัดๆอย่างไชโย ซีพีเฟรชมาร์ทนี่ซ้อมไม่ถึงนะครับป้องกันตัวไม่ดีนี่โดนน็อกแน่แล้วก็จริงๆอย่างที่ว่าครับหมดทางสู้ จบเร็วครับนี่ครับ ดูนะครับยังไม่ได้ออกหมัดเลยนะครับหลังจากโดนนับปลายยกที่แล้วกรรมการเห็นว่าไม่ไหวครับ ชุดใหญ่ครับ ล่างแล้วบนล่างแล้วบน เข้าไปมีเชือกครับถ้าไม่มีเชือกนี่ ลงแล้วนะครับ กรรมการเห็นว่าสภาพนี้ไม่ได้แล้วครับ ปล่อยต่อไปไม่ไหวครับก็ น็อกครับ พักเดียวครับพักเดียว กลับมา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ชูมือเลยครับไชโยของเราก็ต้องยอมรับดาวรถดวงใหม่
ของไชโย ซีพีเฟรชมาร์ทนะครับ นี่เป็นแชมป์รุ่นเล็ก ของสภามวยโลก WBC นะครับก็เพิ่งได้แชมป์มาไม่นานนี่เองครับ แต่วันนี้ได้โชว์ฟอร์มเด็ดขาดแล้วนะครับ ซ้ายเฉียวเฉียวยังถึงนับนะครับเนี่ยครับ โดนซ้ายนะครับ ปั้งหงายเลยครับขาลอยขึ้นไปครับ หลังจากนั้นครับชุดใหญ่ก็ตามมา ตั้งรับครับเพชรศักดา โดนล่างขึ้นบนครับ ต่อยล่างแล้วก็ กรรมการยุติครับ ก็ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับที่มีพลังกำปั้นที่น่าติดตามครับสำหรับไชโย ซีพีเฟรชมาร์ท แชมป์รุ่นเล็กของ WBC เป็นแชมป์เยาวชนนะครับ